ข่าวดีค่ะ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเตรียมเสนอกระทรวงการคลัง ยกเว้นภาษีให้กับบริษัทจดทะเบียนที่เข้าร่วมโครงการ Jump Plus ภายใน สองถึงสาม สัปดาห์นี้นะคะ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเตรียมเสนอกระทรวงการคลังค่ะ ออกมาตรการจูงใจทางด้านภาษี เช่นหากบริษัทที่เข้าร่วมโครงการ Jump Plus นี้ สามารถสร้างกำไรเพิ่มขึ้นได้ตามแผนที่วางไว้ระยะเวลา สองถึงสาม ปี โดยกำไรส่วนที่เพิ่มมาของบริษัทจะไม่ต้องเสียภาษี รวมถึงตลาดหลักทรัพย์ค่ะ เตรียมเสนอกระทรวงการคลัง ไม่เก็บภาษีย้อนหลังกับบริษัทนอกตลาดที่ถูกควบรวมหรือซื้อกิจการกับบริษัทที่เข้าร่วมโครงการด้วยเป็นต้นค่ะสำหรับโครงการ Jump Plus นี้นะคะ คือแผนสร้างการเติบโต และเพิ่มมูลค่าให้กับบริษัทจดทะเบียนภายในระยะเวลา สาม ปี ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย โดยตลาดหลักทรัพย์นะคะ เชื่อว่าโครงการดังกล่าว จะสามารถช่วยเปิดเผยข้อมูลของบริษัทจดทะเบียนได้ชัดเจน น่าเชื่อถือและรวดเร็วให้แก่นักลงทุนได้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้นักลงทุนนะคะนำไปเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจก่อนลงทุน จนส่งผลให้บริษัทที่จดทะเบียนมีความมั่นคงเพิ่มขึ้นในอนาคตค่ะ